สวัสดีครับ สวัสดีชาว G-Shock by G-Zap กับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับ G-Shock by G-Zap Channel นะครับ Channel ที่ทำให้เพื่อนๆนั้นได้รู้จัก Casio G-Shock มากขึ้นครับ วันนี้ผมต้องบอกว่าผมมาพร้อมกับ Special Edition นะครับกับหนึ่งไอเทมที่ต้องบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดกับแฟน G-Shock ทุกคนเลยนะครับ รวมถึงแฟนซีรีส์ Full Metal Series นะครับ เพราะมันคือ Limited Edition รุ่นล่าสุดนะครับที่ต้องบอกว่าหลายคนรอคอยแน่ๆครับ ฉะนั้นเห็นกล่องแล้วน่าสนใจไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับ Channel ของเราแล้วก็ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ฉะนั้นไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ ผมเอาไอเทมสุดเด็ดอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ไปกันเลยครับโอเคครับผมเพื่อนๆครับ กลับมาที่นาฬิกา Casio G-Shock ที่ผมเอามาให้ชมในวันนี้ครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นการ unboxing ก็รีวิวที่น่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยหลายๆคนนะครับเห็นวิดีโอนะครับ teaser โปรโมทนะครับหรือว่าวิดีโอที่ขึ้นนะครับตอนเขาเรียกว่าตอน intro แล้วเนี่ยตื่นเต้นกันมากๆนะครับเพราะมันคือคอนเซปต์ในการทำอ่า limited edition ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะครับอ่านะครับผมต้องเล่า background ให้ฟังนิดนึงนะครับมาดู base model นิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ base model ทำมาจาก GMWB ห้าพัน Series นะครับชื่อรหัสเต็มว่า GMWB ห้าพัน TVA ขีดหนึ่ง เอ ดี อาร์ นะครับมันคือ Full Metal Titanium นะครับตัวนี้นะครับผมขึ้นภาพไปดูนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นซีรีส์นะครับที่เขาทำขึ้นมาเป็นรุ่น Limited นะครับที่ได้ Inspiration มาจากโลกของ Virtual Reality นะครับหรือว่าโลกเสมือนจริงนะครับที่เป็นโลกไซไฟจากวิดีโอเกมนะครับเราจะเห็นว่าเห็นไหมฮะเราจะเห็นว่ารูปแบบของหุ่นยนต์นะครับที่เขาเอามาเป็น inspire ในการทำนาฬิการุ่นนี้เนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะเหมือนกล่องและนาฬิการุ่นนี้เลยนะครับคอนเซปต์ของ Virtual Reality นะครับหรือว่า Virtual Armor นะครับหรือหุ่นรบชุดเกราะเนี่ยนะครับคือคอนเซปต์ในการทำนาฬิกาเรือนนี้นั่นเองครับกลับมาชมกันครับและที่สำคัญที่สุดครับตัวนี้เนี่ยวัสดุเป็น Titanium ด้วยมาดูที่กล่องครับเพื่อนๆตัวหน้ากล่องนะครับสกรีนสีเงินนะครับแล้วก็มีสกรีนสีเงินอธิบายไว้ตรงนี้อีกนะครับบางส่วนนะครับแล้วก็ลักษณะตรงนี้นะครับจะคล้ายๆกับวัสดุโลหะเห็นไหมฮะ นี่นะครับมีการยิงหมุดนะครับและเป็นลักษณะนั้นเลยนะครับตัวกล่องนะครับเป็นกล่องแบบใหญ่นะครับแล้วก็เป็นกล่องที่ส่วนใหญ่แล้วจะใช้กับซีรีส์ที่เป็น Master of G นะครับมาดูข้างในกันครับ นี่นะครับ ข้างในกล่องนะครับผมขออนุญาตวางนี้ก่อนนะครับอ่าข้างในกล่องตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเปิดเข้ามาแล้วก็จะเจอกล่องอีกชั้นหนึ่งแบบนี้เลยนะครับซึ่งเป็นลักษณะผิวสัมผัสแบบปุหนังแบบนี้เลยสวยๆนะครับสกรีนคำว่า G-Shock นะครับ Shock Resistant นะครับ Structure Protect นะครับ The Case and Bezel นะครับนี่ต้องบอกว่า ตัวหน้ากล่องเขาดีไซน์ออกมาได้สวยงามนะนะครับเป็นคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับตัวหน้ากล่องด้านนอกเลยนะครับใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยทีเดียวนะครับตรงด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นกล่องคู่มือใบรับประกันต่างๆซึ่งผมขออนุญาตไม่ลง detail ตรงนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยนะครับเวลาเปิดกล่องมานะครับแล้วก็น่าจะเห็นแล้วนะครับบ่อยๆนะครับเอาละเรามาดูด้านในนะครับพระเอกของเราฮะนี่ผมขออนุญาตเปิดให้ดูกันเลยครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวนี้เนี่ยนะครับนี่ดูกล่องด้านในก่อนครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ คอนเซปต์ของเขาทำมาจาก Virtual Reality นะครับและแน่นอนตัวนี้เป็น Virtual Armor นะครับเหมือนลักษณะของหุ่นยนต์รบนะครับนี่ดูกล่องสกรีนด้านในครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ไหมครับดีไซน์ของเขานี่จะเหมือนโลกไซไฟนะโลกที่เต็มไปด้วย เอ ไอ และก็หุ่นยนต์อะไรแบบนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับมีสกรีนด้านในนะครับไม่ว่าจะเป็น Shock Resistant นะครับก็คือเป็นจุดเด่นของ G-Shock นั่นเองนะครับป้องกันแรงกระแทกนะครับด้านในตรงนี้นะฮะแล้วก็ข้อสองเห็นไหมครับอ่ายี่สิบ bar water resistant คือกันน้ำสองร้อยเมตรนะครับ Tough Solar Multiband Six Smartphone Link คือเขียนบอกจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับมาดูพระเอกของเราด้านในครับผมจะพยายามให้รายละเอียดที่ มากที่สุดนะครับให้กับเพื่อนๆนิดนึงเพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาเพื่อนๆนะครับตัดสินใจหรือเอาข้อมูลพวกนี้นะครับไปประกอบการตัดสินใจที่จะซื้อนาฬิกา Casio G-Shock สักเรือนเนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าการที่มีข้อมูลโดยละเอียดนะครับแล้วก็เห็นนะครับดีไซน์รูปแบบ packaging อะไรต่างๆอย่างละเอียดเนี่ยมันก็จะช่วยเพื่อนๆมีข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นนะครับจะได้ช่วยในการตัดสินใจในการเลือกนะครับตัว Casio G-Shock มาใช้งานหรือเก็บสะสมกันได้เป็นอย่างดีเนาะนะครับด้านในตรงนี้นะครับหมอนก็ดีไซน์ออกมาเป็นสีโทนดำแดงนะครับเพื่อให้เข้ากับตัวนาฬิกาด้านซ้ายมือที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ยังมีสกรีนด้วยเห็นไหมฮะนี่นะครับ อ่ายังมีสกรีนเกี่ยวกับเรื่องของตัวนาฬิกาด้วยนะครับผมยกขึ้นมาให้ดูนิดนึงนะครับเพื่อนๆนี่จะได้เห็นเห็นชัดขึ้นไหมครับ นี่ฮะมีสกรีนตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็มีสกรีนด้านล่างตรงนี้นะครับ Diamond Like Carbon Coating นะครับ Base Titanium นะครับอ่า Fine Resin นะครับก็แน่นอนว่าเขาสกรีนเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นการบ่งบอกว่าตัวนาฬิกาเนี่ยนะครับมีความโดดเด่นตรงไหนบ้างนะครับนี่ผมขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนนะครับอ่าขออนุญาตปิดกล่องตรงนี้ก่อนสักครู่นะครับ เอาละเพื่อนๆครับมาชมพระเอกของเราครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนี่ยนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่อยู่ในซีรีส์ Full Metal นะครับมันคือ รหัสรุ่นนะครับนี้เลย จี เอ็ม อ่ะขออนุญาตนะครับจับโฟกัสนิดนึงนะครับ GMWB ห้าพัน Series นะครับชื่อเต็มคือ GMWB ห้าพัน ที วี เอ หนึ่ง ดี อาร์ นะครับมันคือ Full Metal Series นั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าเป็นซีรีส์ที่ใช้ดีไซน์แบบคลาสสิกนะครับที่เป็นตัวเริ่มแรกของ G-Shock นะครับหรือว่าดีไซน์ square แบบนี้นะครับที่คุณอีเบะเป็นคนออกแบบนะครับตั้งแต่แรกเลยดีไซน์สุดคลาสสิกทุกคนจะรู้ดีนะครับประวัติ G-Shock ว่ารุ่นนี้ดีไซน์นี้เนี่ยที่เป็นรุ่นแรกที่กำเนิด G-Shock นะครับเขาใช้เอามาทำใหม่ในรุ่น Full Metal Series นะครับและอีกหลายๆรุ่นของ G-Shock เลยนะครับเพื่อที่จะเอารุ่นคลาสสิกเนี่ยนะครับกลับมาทำให้มันดูไซไฟและทันสมัยขึ้นและแน่นอนเรือนนี้เป็นเรือนล่าสุดนะครับที่เป็น Limited Edition ที่น่าสนใจมากๆนะครับในคอนเซปต์ของ Virtual Reality หรือโลกเสมือนจริงโลกไซไฟโลกวิดีโอเกมนะครับที่เป็นลักษณะของหุ่นยนต์เกราะเห็นไหมครับมาดูนะฮะดีไซน์ด้านหน้าตรงนี้เพื่อนๆสังเกตไหมครับมันจะมีความต่างจากรุ่นที่ผ่านมามากๆนะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับความต่างอย่างนึงที่ผมเห็นได้ชัดและเนี่ยคือสายเห็นไหมครับเพื่อนๆสายเนี่ยมีการเจาะรูตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับนี่สายมีการเจาะรูตรงนี้ด้วยซึ่งปกตินะครับรุ่น Full Metal นะครับจะไม่มีการเจาะรูแบบนี้ที่สายนะครับเพราะฉะนั้นนี่เขาใส่ใจรายละเอียดเรื่องการออกแบบมากๆนะครับหน้าเรือนนะครับตัวหน้าจอด้านในจะเป็นสีขาวนะครับขาวแบบชัดเลยทำให้มองเห็นตัวเลขได้ชัดมากๆนะครับแล้วก็ตรงบริเวณรอบๆนะครับก็จะมีการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นการรองรับระบบ Multi-Band หกนะครับ Bluetooth ทับ Solar System นะครับ Water ยี่สิบ Bar Resistance นะครับกันน้ำสองร้อยเมตรอะไรต่างๆนะครับมีการใส่รายละเอียดลงไปในนี้นะครับแล้วก็ตรงบริเวณขอบหน้าจอรอบๆบริเวณนี้นะครับก็จะตกแต่งหน้าจอนะครับให้มีการบอกว่าปุ่มกดแต่ละด้านทำงานอะไรบ้างนะครับแต่จะมีการใส่ detail นะครับทำให้เขานั้นอยู่ในคอนเซปต์ของ Virtual Armor นะครับหรือว่าหุ่นยนต์เกราะเหล็กนะครับนี่มีสกรีน G-Shock ตรงนี้นะครับแล้วบริเวณเคสตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นวัสดุ Titanium นะครับรวมถึงสายเช่นเดียวกันนะครับเป็น Titanium นะครับนี่คือความพิเศษของรุ่นนี้อย่างหนึ่งนะครับวัสดุ Titanium ทั้งเรือนเลยครับรวมถึงตัวเคสตรงนี้ด้วยนะครับสวยงามเลยครับเพื่อนๆเคสตรงนี้นะครับจะมีความดำเงานิดหนึ่งนะครับตัดกับวัสดุ Titanium ตรงนี้นะครับที่เป็นลักษณะของสีดำเช่นเดียวกันนะครับแต่จะเป็นสีดำออกสีดำลมดำควันบุหรี่นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมี texture ที่ตัดกันเห็นไหมครับเพื่อนๆฮะเห็นไหมฮะแล้วมันทำให้มันดูเป็น เขาเรียกว่าเป็นหุ่นยนต์มากขึ้นจริงๆนะแล้วด้านในครับเรซินสีแดงนะครับที่เป็น layer ด้านในนะครับก็ทำให้เขาเนี่ยมีคอนเซปต์ที่เป็นเขาเรียกว่า Virtual Armor มากขึ้นเห็นไหมครับสวยเลยครับเพื่อนๆครับ สวยเลยนะครับด้านข้างปุ่มนะครับเป็นสีดำเช่นเดียวกันมีสกรีนตรงด้านข้างตรงนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆดูนะฮะนี่ผมพยายามหามุม อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ตัวเล็กนะครับ มันจะสกรีนไว้เลยว่า Diamond Like Carbon Coating นะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับมีการใช้เทคโนโลยีเขาเรียกว่าการเคลือบนะครับแบบ Diamond Like Carbon Coating นะครับ คือพูดง่ายๆว่ามีการเคลือบเพื่อให้ตัววัสดุเนี่ยมันมีความสวยงามนะครับ มีความเงาแล้วมีความแข็งแรงที่สำคัญที่สุดนะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีนะครับ พูดง่ายๆว่าเคลือบขายเพชร เพชรแข็งแรงไหมครับ เพชรแข็งแรงถูกไหมครับ และเพชรเนี่ยนะครับ การที่จะเป็นรอยขนแมวหรือรอยขีดข่วนนี่ยากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นที่มาของ Diamond Like Carbon Coating คือเป็นการเคลือบแบบพิเศษที่ทำให้ตัววัสดุ หรือผิวของวัสดุนั้นมีความสวยงามเงา และที่สำคัญป้องกันรอยขีดข่วนได้อย่างดีเยี่ยมมากๆครับ มาดูที่สายครับเพื่อนๆฮะ ตัวสายก็ดีไซน์ออกมาเป็นลักษณะของ Virtual Armor เลยครับ เห็นเห็นไหมฮะ นี่ที่สายนะครับ มีการสกรีนนะครับ มีการสกรีนที่สายด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ แล้วก็มีการสกรีนตัวหนังสือ เห็นไหมครับ นี่ Joint Pin Removal นะครับ นี่นะครับ ตรงข้อต่อเห็นไหมครับ มีการใส่ใจรายละเอียดนะครับ และทุกข้อต่อนะครับ จะมีการเจาะรูเข้าไปนะครับ ให้มันเป็นคอนเซปต์เดียวกับตัวเรือนนะครับ ที่ออกแบบมาจากเขาเรียกว่า Virtual Armor นะครับ นี่ตรงนี้มีสกรีนนะครับ เอช หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ดี วี นะครับ Diamond Like Carbon Coating นะครับ และเขียนตรงนี้ว่า Base Titanium คือพูดง่ายๆครับ เป็นการเคลือบ Diamond Like Carbon ลงไปบนวัสดุ Titanium เพราะฉะนั้นผิวสัมผัสครับ มันจะสวยมากครับเพื่อนๆฮะ และมันทำให้ตัวผิวสัมผัสเนี่ยนะครับ กันรอยได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะฮะ นี่เห็นไหมครับ ทั้งสองด้านเลย ตรงด้านหลังบริเวณนี้นะครับ ตรง strap นะครับ ตรงที่รัดสายด้านหลังนะครับ สกรีนคำว่า Multi Band หก และนี่เป็นรหัสเครื่อง สามสี่ห้าเก้า นะครับ เป็นรหัสเครื่องหรือรหัสคู่มือนะครับ การทำงานของตัวเครื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการเขียนรายละเอียดตรงนี้ไปเยอะแยะเลย ผมไม่ได้อ่านให้ฟังเนาะ เพื่อนๆอยากแคปหน้าจอเพื่อที่จะไปอ่านดูสามารถอ่านได้ครับ และสัญลักษณ์บลูทูธตรงนี้นะครับ ข้อต่อเป็นแบบบานพับแบบนี้นะครับ ด้านหลังเช่นเดียวกันครับ นี่เป็นวัสดุเงาสีดำนะครับ แล้วก็มีการสกรีนบอกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกันน้ำ สองร้อย เมตร Multi Band หก รองรับบลูทูธและวัสดุเป็น Titanium นะครับ ที่สำคัญที่สุด Made in Japan นะครับ เครื่องทำจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แน่นอนนะครับ นี่สวยงามไหมครับ นะ เคลือบ diamond นะวัสดุด้านในนะครับ ตรงด้านในตรงนี้เห็นครับเพื่อนๆดูฮะ นี่ก็เป็นสีดำเช่นเดียวกัน การเคลือบเขาเรียกว่าการเคลือบ Diamond Like Carbon เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะครับเพื่อนๆ นอกจากมันจะทำให้วัสดุตัวนาฬิกาของเราเนี่ยมันดูสวยงามมากขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ มันยังทำให้ตัวนาฬิกาของเราเนี่ยป้องกันรอยขีดข่วนได้เป็นพิเศษอีกครับ นี่นี่คือจุดที่ดีเลยผมขออนุญาตทาบข้อให้ดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆฮะ นี่ สวยไหมครับ เวลาอยู่บนข้อมือนะ ผมต้องบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นสีดำนะครับดำแบบดำควันบุหรี่เห็นไหมครับที่สายนะครับ แล้วก็บริเวณหน้าเรือนของเขาเนี่ยนะครับ ออกแนวเป็นสีอ่าเขาเรียกว่าเป็นสีดำเงาๆนิดนึงนะครับ เพราะเป็นวัสดุ Titanium นะครับ แล้วก็มีการเคลือบ diamond like carbon เข้าไปนะครับ ตรงจุดสัมผัสนะครับนี่นะครับ มี texture ความดำเงา แล้วก็ความเขาเรียกว่าดำควันบุหรี่นะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ นี่คือไซส์หน้าจอของเขาครับ ขนาดแบบทรง square เนี่ยนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ผู้ชายข้อมือใหญ่ของอย่างผมเนี่ยนะฮะข้อมือค่อนข้างใหญ่ก็ใส่ได้นะครับนะแล้วใส่สวยเลยครับ เพราะว่าดีไซน์ของเขานี่ผมบอกเลยว่าหลาย ๆ คนนะครับที่ชื่นชอบสีโทนประมาณนี้นะครับ หรือว่าอ่าพี่ๆผู้ชายเนี่ยผมบอกเลยถูกใจแน่ๆเห็นไหมครับ เพราะมันมีความเป็นหุ่นยนต์ มันมีความไซไฟแบบนี้เนี่ยนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเท่จริง ๆ นะครับ และที่สำคัญตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเบามากครับเพื่อนๆฮะเพราะอะไรครับ เพราะว่าตัววัสดุของเขาเนี่ยนะครับด้วยความที่ว่าเป็น Titanium ครับ เพราะฉะนั้นความเบาจะเบามากๆเลยทีเดียวนะครับ เบาจริงๆนะครับ เบาแค่ประมาณ หนึ่งขีดเท่านั้นเองนะครับ เบาไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบากว่าตัว Full Metal Series ปกติเยอะเลยนะครับ ในเรื่องของปุ่มกดต่างๆ แล้วก็โหมดครับผมขออนุญาตกดให้ดูนะครับนี่นะครับ มีระบบ World Time นะครับ และแน่นอนนะครับ Alarm Timer นะครับ Stopwatch นะครับ มีให้หมดมาครบถ้วนนะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตกดไฟให้ดูนะครับนะไฟอาจจะไม่เห็นสว่างมากเพราะไฟสตูสว่างนะครับ ไฟจะเป็นสีขาวครับเพื่อนๆนี่ฮะอ่าไฟจะออกสีขาวนะครับ ไฟจะออกสีขาว แต่ว่าไฟในสตูค่อนข้างสว่างก็เลยจะไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นขาวไฟสีขาวนะครับ เพื่อที่จะส่องให้เห็นตัวหนังสือด้านในจริงๆตัวหนังสือด้านในผมชอบมากๆนะเพราะว่าอะไร เพราะมันเห็นชัดมากครับ พอหน้าจอเป็นสีขาวเนี่ยนะครับ ตัวเลขข้างในเห็นชัดมากๆครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆฮะนี่ฮะสนนราคาบ้างครับเพื่อนๆครับ หลังจากดูฟังก์ชันวัสดุดีไซน์ต่างๆ แล้ว ตัวนี้เปิดตัวหน้าช็อปอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับ ประมาณ หกหมื่น บาทนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผมได้ข่าวแว่วๆว่านะครับ หลังจากเปิดตัวให้จองนะครับ ผ่านเว็บไซต์ของทางช็อปในประเทศไทยนะครับ จองเต็มตั้งแต่วันแรกที่ลงให้จองเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสินค้าเนี่ยนะครับใครที่ชื่นชอบหรืออยากจะหามาใช้มาเก็บสักเรือน ต้องเป็น resale แล้วตอนนี้นะครับ ต้องหาจากแหล่งอื่นแล้ว เพราะว่าในประเทศเนี่ยคิดว่าน่าจะเต็มแล้วโควต้านะครับ ก็ต้องบอกว่าฮอตฮิตจริงๆครับ เห็นวิดีโอ teaser นะครับ เห็นความเท่ความสวยงามของเขาแล้วผมก็ต้องบอกเลยว่ามันเกินห้ามใจจริงๆสำหรับผมผมต้องมองว่าผมให้ ห้า ดาวเต็มเลยนะ ในเรื่องของดีไซน์คอนเซปต์ความสวยงามวัสดุที่เป็น Titanium นะครับ มีความเบาข้อมือเป็นพิเศษนะครับ ส่วน เพื่อนๆนะครับดูแล้วนะครับจะชื่นชอบอะไรยังไงลองเอาข้อมูลไปตัดสินใจนะครับผมมาเพียงแค่ guideline แล้วก็ให้คำแนะนำนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าชื่นชอบถ้าสนใจสอบถามได้ครับที่เพจของเรายินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือราคาณช่วงนั้นว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ใครที่ชื่นชอบอยากจะหามาใส่มาเก็บกันเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมแนะนำเลยครับสวยงามมากๆเลยทีเดียวครับทั้งแพ็กเกจและตัวนาฬิกานะครับฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งนึงนะครับสำหรับ channel ของเรานะครับแล้วก็ขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับวันนี้นะครับกับไอเทมเด็ดๆแบบนี้นะครับ GMW B ห้าพัน Titanium Series นะครับกับ Virtual Armor Limited Edition พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ